เอาทีนี้มาแล้วนะคะ ทางด้านของอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ ก็ได้มีการลงพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปพบปะพร้อมกับให้กำลังใจผู้ที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุค่ะ โดยวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ที่ห้องประชุม Innovation Club ชั้นหนึ่ง อาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี นายธนสุนทร สว่างซาลี อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้มีการพบปะเยี่ยมเยียนและก็ให้กำลังใจผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุค่ะ พร้อมด้วยนางอุบลทองสลับลวนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการสิบหัวหน้าหน่วยงานพมหนึ่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีและก็มีหัวหน้ากลุ่มงานบริการวิชาการและวิเทศสัมพันธ์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเข้ารวมค่ะ
ค่ะโดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการสิบกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุให้มีทักษะความรู้ในการดูแลผู้สูงอายุครอบคลุมในทุกมิติและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนได้อย่างเหมาะสมค่ะสำหรับการฝึกอบรมครั้งนี้ก็มีกลุ่มเป้าหมายเข้ารวมประกอบด้วยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ คนดำเนินการฝึกอบรมจำนวน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงแบ่งเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงและการฝึกงานอีก เก้าสิบ ชั่วโมงค่ะในระหว่างวันที่ แปด มกราคมถึง หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ก็สำคัญนะการดูแลผู้สูงอายุเขาต้องดูแลในเรื่องของทุกมิติเลยแหละที่เขาบอกจะได้มีความปลอดภัย
ค่ะ อืม ค่ะ